นี่พี่น้องมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดหมก
สบายดีกลับมาพบพ้อกับช่อง LinEmily
มีแต่หาห้อย ตอนรับเบี้ย
Channel เช่น
ผู้สูง
ก็
เก่าเช่นเคยพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดหมกไก่
เขามันเบิ่งก็จิใหญ่ไปนี่
เดี๋ยวนี้ไปทั้ง
มันก็เปลี่ยนออก
แล้วกลับไปหาผัวอยู่
ไปติดตามกันเลย เบิ่งวิธีเฮ็ดและ
หาผัวเขาเห็นคือหมู่ข่อยบ่ได้นอนนำบ่ดอกแล้วว่าข่อยเฮ็ดงาน
ว่ามันสิแซ่บส่ำใดพี่น้องไปไปเบิ่งนำกันเลยเด้อ
แต่ป้าก็เจ้าหลายปีว่ามันหักกันคือน้องคือเอื้อยมันเราก็สอนคือแม่มันดอก เราก็เออเราก็ว่าให้ไปอยู่นำ
น้อยนะพอดีเนาะ
ไปอยู่นำลูกชาย
นี่พี่น้องนี่
หมกไก่
หลังจากที่ว่าหมกแล้วมันก็สิประมาณนี้เด้อนี่ๆๆมาได้มากินนำกันแซ่บๆนี่
เปื่อยอยู่บ่บ่เปื่อยเปื่อยจำกินซะ
อืม อืม
แขวบ่ทันดีอ่ะอ่ะแล้ว
นี่ไก่หมกไก่ลาด
หมกไก่ลาด
ไก่ลาด ใส่ผักชีลาวเด้อนี่กำลังสิฟักฟักฟักนี่มันมันมีไข่นำพอดีนี่
อืมไก่หยังบ่ฮู้นี่ไก่ลาดเนาะเอาลาวไหม
นี่เด้อพี่น้องสีตำเอ่อข้าวเบื่อ มีข้าวเบื่อมีหัวสิงไข่มีหอมหัวแดงใส่ อันนี้ก็แล้วแต่ผู้มักดอกผู้มักนั่นแหละก็เฮ็ดไปเนาะหมก
ใส่บักเผ็ดนะมักเผ็ดใส่เผ็ด
แต่ว่า อยู่นี่จะจังสี่ ตัวสมาสิหมกเผ็ดก็สิบ่ใส่หลาย
บ่ใส่หลายแม่ตู้กินบ่ได้
ใส่สามหน่วยพอเนาะ
อืม
นี่สิใส่เผ็ดสามหน่วยพี่น้องให้มันเข้ากัน ใส่ละตัวตัวเตี้ยสิอันนี้นี่ไทยลงก่อนไทยลงอืม
ข้อยก็บ่ฮู้ไปเชื่อคนหลายก็เออแม่นบางอันก็แม่นลางเทื่อ
เดี๋ยวจะปรุงจะใส่
อันนี้ห้องเอาอะไรกี่คานไปหาใบตอง
โอเค
ห้องท่านไปเอาเกียร์เหลี่ยมนั่นหาแม่นขอยา
ใส่ตอนสนิทแล้ว
ให้แม่นหมดเขามาขบเบือเด้ใครแซ่บเลย
นี่ เอาข้าวเบื่อใส่บัดนี้พี่น้อง
อืมครับ
เพราะว่าเสียตูแล้วมากินมก
หมกไก่เด้อ
มกไก่มกไก่
มักปลาแดกนี่พร้อมแล้วบ่มาก็นั่นเด้
นี่พี่น้อง มากินมกน้ำกัน
ว่าเฮ็ดไทยหมดเฮ็ดน่ะเฮ็ดลาวๆคือบ่นี่
แซ่บๆมา มกไก่บ้านเฮาเอิ้นไก่ลาดบ่โต
เออ
ไก่ลาด นี่แต่ก็มาใส่ปลาแดก
แม่ตูนนึงบ่มักปลาแดก แม่ตูนเด้
บางบางคนเขาก็บ่มักปลาแดก
มันละมักปลาแดก
<laughs> แต่ว่า เฮาเฮ็ดเฮาขาดปลาแดกบ่ได้เฮาก็ต้องใส่ปลาแดกพี่น้อง แล้วแต่ผู้มักเนาะตู่เนาะผู้ใดมักใส่ปลาแดกก็ใส่ผู้ใดบ่มักก็บ่มักว่าซั่นซะ
อืม คนเมืองลาวมันก็สิมักหมด
อืมหลังจากใส่ปลาแดกแล้วก็แป้งนัวลงไป
แป้งนัว แป้งนัวเขาก็มักแป้งนัวอีก
แป้งนัวมัก มักหลายใส่หลายมักน้อยใส่น้อยเด้ออันนี้แล้วแต่ผู้มักคือกัน แต่ว่าว่าเรื่องเฮ็ดบ่นัวแป้งนัวมันก็คือบ่แซ่บแหล้วคันบ่ใส่มันก็บ่แซ่บพี่น้อง
เด็กเปลี่ยนใส่ได้นึงเนาะ
เออแล้วก็เกลือลงหน่อยนึง
เดี๋ยวว่า เท่าไหร่ตัวที่ไม่อย่างอีก ผักหอมเดี๋ยวใส่แล้วผักหอม
เดี๋ยวผักหอมข่อยสอนให้ใส่ลงด้วยวะเทเลยวะ
เออ
นี่ หรือว่าซาวก่อน
นั่นเออเช้าโลดโอ้บ่เช้าแล้วเฮ็ดให้ซ้ำนั่นพอ
อืม ผักหอมลงไป ผักหอมลงไปพี่น้องบาดนี้ เออพี่น้องหลังจากนั้นก็มาซาว เขาเรียกให้เข้ากันผักมีสีข้อ ข้าวบอกข้าวเบื่อเกลือแป้งนัวก็ตามเห็นเลยพี่น้อง อืม
มันโหลดหน้ามันหน้าเอา
อืมทายข้าวด้วยกัน
เอากระดงห้องพระลุม
อืม เดี๋ยว
เออน้องใส่มากัน เมืองลาว น้องใส่มีไรก็เอาเฮือนให้น้อง เป็นเฮือนให้น้องคนแล้วว่ามันดีเฮือนมันสิ เงินบ่มีก็หาห้อย ตอนนั้นเฮ็ดเวียกก็ให้
มันซูมเขามันเบิ่งคือจังใหญ่ใบนี้ก็ได้ <laughs> มันจะเปลี่ยนออก
เดี๋ยวนี้ไปทาง มันกลับไปหาผัวอยู่ ไปหาผัวก็เฮ็ดคือหมู่กูผัวเดี๋ยวนอนนำบ่แล้วแล้วว่าเขาเฮ็ดหน้าก็ กับป้าก็เจ้าหลายปีว่ามันหักกันคือน้องคือเอื้อยมันเราก็สอนคือเรียนมันดอก เราก็เออเราก็ว่าให้ไปอยู่นำ
น้อยนะพอดีเนาะเอาปะ
อืม
อยู่นำลูกชาย โอ้เมียเมียอยู่นอนอยู่นำลูกชาย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้ลูกสาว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 ก็เป็นแคนเซอร์
อืม
แค่ตุยหน่อยตุยแล้วแล้วว่า เดี๋ยวไปไปบ่รอดแล้วแล้วว่า ยามันกินยาแต่น้องจ้อยได้ระบาดเอ้ยบาด เป็นแคนเซอร์มดลูกมันขนาดนี้หน่อยๆเนาะ เกิดที่ยังไม่ดี ไม่แคนเซอร์จริง หมาที่มันไม่มันหนีมันก็ชอบกินนะ กินไปเป็นอะไร แดกมันจะร่วงแดกนะ
ข้อยข้อยอยากกินอันหมกบ่ได้กินหมกปลากดโดนโดนละใส่เส้นร้อนนะอันนี้
อืม
คืออยาก
จางเรียนสักว่าจางที่ประเดกเป็นชั่ว
หลังจากนั้นก็ใส่หม้อเรียบร้อยพี่น้องก็เกียมหนึ่งเด้บาดนี้นะ นี่ ติดเตา หม้อหนึ่ง นี่แล้วก็มางุ่มทาอีกประมาณหนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมง จึงมาเบิ่งกัน
สิสุกอยู่บ่เพิ่นสิ
นี่พี่น้องนี่
หมกไก่
หลังจากที่ว่า หมกแล้วมันก็สิประมาณนี้เด้อเนี่ยๆมาได้มากินน้ำกันแซ่บๆนี่
เปื่อยอยู่บ่บ่เปื่อยเปื่อยจำกินซะ
อืม อืม
แขวบ่ทันดีอ่ะแล้ว
นี่
ผู้สาวกินก็บ่คือผู้หนุ่มหรอ
ตื่นแล้วกินข้าวเหนียวห่อนๆพี่น้อง มีข้าวเหนียวห่อนๆจ้ำใส่ อันนี้ ฝากกดติดตามกดแชร์กด ซับสไครบ์ เด้อพี่น้อง มาเป็นกำลังใจให้เด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย